นะตอนนี้เวลาหกโมงยี่สิบ เพิ่งลงคลิปตอนเช้าไป เพราะว่ามีอัปเดตนั่นเองครับผมคนดูตอนตีสามแต่เหมือนว่าประมาณตอนตีสี่นะครับผมแอดมินจะทำการโพสต์เกี่ยวกับเอ่อเกมว่ามีคนประท้วงเรื่อง วี ไอ พี เยอะเพราะว่ากูซื้อไปราคาเท่านี้แล้วมันอยู่ดีมาเปลี่ยนเป็นราคาเท่านั้นแล้วก็ pay to win อะไรอย่างงี้นะครับผมก็เหมือนว่าจะมีการปรับและแก้ไขให้เอ่อไม่ pay to win นะครับผมง่ายๆคือจะไปชกกับดูบิ๊กให้แทนเรานั่นเองครับผมนับว่าสุดยอด ไม่ใช่แค่นะครับตีสามเพิ่งอัปเดตคุณดูครับ ผมกะจะมาเล่นเดตแล้วก็นอนต่อคุณดูครับ ปรากฏว่าเจ็ดโมงมันอัปเดตอีกแล้วครับ อัปเดตที่ชื่อว่าความลับนะครับผมคุณดูครับ มันจะขยันบ้าขยันบอนะคุณดูครับ วันหนึ่งอัปเดตสองอย่างครับผมคุณดูกูจะบ้า แต่หน้าปกอัปเดตค่อนข้างน่าสนใจครับ เป็นเอ่อ ดี วาย ดี วาย ครับผมเป็นอัปเดต secret นะหน้าขึ้นกำลังโดนเกย์ครับผมแล้วก็เออเป็นรายน้ำที่เขียนว่ารับสุดยอดทั่วเอ่อหน้าปกอะไรครับผมมาเราดูว่า top secret ลับสุดยอดนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูเลยฮะว่าไปอัปเดตยังไงนะเอาล่ะทุกคนพร้อมหรือยัง ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงเช้าแล้วครับผมคุณดูครับ จะนอนต่อก็ไม่นอน อ่าและนี่คือความลับจงจำเอาไว้อ่าถ้าเกิดใครไม่สังเกตอาจจะไม่รู้เลยนะครับผมดูครับอันนี้ อันนี้สำหรับอ่าแฟนเกมที่ภักดีแล้วก็เหล่าผู้ support ทั้งหลาย อาจจะมีดีเวียนแจกก็ได้ อันนี้น่าสนใจครับ ก็เลยมาลองดูเนาะ We gonna spoil you are because you are desire เราจัดให้เพราะว่านายสมควรจะได้รับมันนั่นเองฉันเห็นว่าทุกคนโกรธเกี่ยวกับ วี ไอ พี พัทมากอ่ะก็รู้ดิ ก็รู้ดิคนดูครับว่า คนคนไม่พอใจ เออคนดูก็จะต้องแก้ไขนะครับผมใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ตอนนี้น่าจะกำลังแก้ไขให้มันอ่า อันนั้นก่อนนี้นะครับผมคุณดูเพราะว่าอันที่แล้วมัน pay to win แล้วก็อย่างหนึ่งคือกูต้องเติมราคากันเลยเหรอวะจริงไหมคุณดูครับใช่ไหมแล้วกูเติมไปแล้วด้วยประเด็นอะ แล้วเติมไปแล้วด้วยครับ อะไรวะ และนี่คือ Secret Admin Build ทุกอย่างอันนี้จะมี Lucky Block แล้วก็ ดี วาย ใช่เหรอครับ ดี วาย จริงไหมนี่ อย่าทำให้คาดหวัง เพราะฉันกลัวผิดหวัง เอาล่ะ alright ค่ะ here we go เริ่มกันเลยมาครับผมมาดูซิว่า Secret เอ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้โหเยอะมาก โอ้ อะไรอ่ะ jump scare โอ้ยเวลาครับคุณผู้ชมครับ แล้วประเด็นคือ เราไม่เกิดด้วย มาทำทำไมวะ รีตัวก็ได้ รีตัวครับ โอ้โห หรือจะไม่เกิดยังไง เรียบร้อยฮะอ้าวอ้าวเซิร์ฟอ้าวอ้าวอ้าวอ่า ตัวผมอยู่นะครับคุณดูครับ ตัวผมยืนตรงนั้นก็ดูครับนะเห็นไหมเห็นไหมครับ เซิร์ฟระเบิดแล้วมันทำทำไมวะ คือไม่เข้าใจยังมันยังไม่อยู่สีกอ่ะมันอ่านแชทไหมนี่คุณดูครับเฮ้ยพวกคอมกูค้างไปแล้ว กระตุกไปหมดแล้วอะไรเงี้ยครับคุณดูครับ โอ้โห มันเสกจนเซิร์ฟเวอร์พัง Roblox พังเลย และตอนนี้อ่าคลื่นก็ค้างเซิร์ฟก็ล่มนะครับผมรีตัวก็ไม่ได้ด้วยครับคุณดูครับ เป็นแค่ที่เราหรือเปล่า แน่นอนไม่ใช่แค่เราครับคุณดูครับ เป็นทั้งเซิร์ฟเวอร์ครับ เห็นไหมครับคุณดูครับ สภาพเดียวกันกับเราเลยคุณดูครับ มันทำเพื่ออะไรวะ ไม่เข้าใจ <laughs> ไม่เข้าใจ สิ่งที่ทำลายเกมของเขานั้น ไม่ใช่ดูบิ๊ก ไม่ใช่ pay to win แต่คือตัวของเขาเองอ่ะในคนดูดิครับ แล้วขอทำการรีเกมเข้าเซิร์ฟเวอร์ โว้ยเกิดอะไรขึ้น บ้าแล้ว เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จะบ้า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอุ้ยปิดเสียงก่อน อุ้ยมาทำทำไมวะคุณดูครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เอาละโอเค เนียนบ้าไปแล้ว เดี๋ยวขอทำการรีเซิร์ฟแป๊บอ้าว เจ้าของเกมมันก็ทำไม่คิดคุณดูครับ มันทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ดูครับ มันก็ทำไม่คิด สุดท้ายเกมค้าง คนออกเกมคนเลือกทำไงนี่ ให้ตายเถอะว่ะครับ อ่าโอ้ยพอจะ spawn lucky block เยอะเกินไป มันก็รู้ดีว่ามัน spawn เยอะเกินไป แล้วมันทำทำไมวะ โอเค ขอเวลาแก้ไขแป๊บ ขอเวลาซ่อมเซิร์ฟซ่อมเซิร์ฟเวอร์แป๊บ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย มัน spawn น่าจะกดคลิกรัวๆหรือไม่ก็ macro ครับผมกดปุ่มรัวๆอะไรแกครับ แย่มาก ดูความพินาศสันตโล ยิ่งกับโปรลงเซิร์ฟกันดูครับ เราจะไปเอาของเอาไปตัวยังไงคุณดู ดูดิครับเป็นไหมคุณดูครับ คลื่นบ้าคลั่ง แบบบ้าคลั่งจริงๆครับคุณดู อัปเดตลับบ้า อัปเดตลับบออะไรเดี๋ยวคุณดูครับเครื่องมาเยอะไปแล้ว หยุดคลื่นเดี๋ยวนี้ stop เว้ย <laughs> เว้ยพวกเกิดอะไรขึ้น ประมาณนั้นนะครับผม แต่คิดว่าน้องๆน่าจะไม่ทันกันไหมเพราะว่าเออ มันตอนเช้าเจ็ดโมงเช้านะครับผมน่าจะเรียนกันนะก็ถือว่าดีมากที่น้องไม่ต้องมาเจออะไรอย่างนี้ แต่ว่าพี่มาเจอแค่แทนแล้วครับผม ปัญหาก็คือ developer คลื่นโคตรเยอะเลย ก็รู้นี่ไม่กล้ารู้นี่ตอนเนี้ยนะ เอาละเกือบแล้ว โอเค โอ้ย อ่ารีเซิร์ฟรีเซิร์ฟแล้วครับผมคุณดูครับ มันระดับแรกอยากรู้เลย มันจะกดรัวๆเพื่อบ้าเพื่อบออะไรวะก็ดูครับ คนไทยอธิบายที แต่เมื่อกี้เราได้นี่มาครับผมเก็บทันอยู่อันนึงนะก็คือเอ่อ secret lucky block นะครับผมคุณดูครับใช่ไหม อ่าถือว่าได้อยู่ครับ พวกเราทำการ restart เซิร์ฟเวอร์แล้ว one more time แต่หวังว่าเขาจะมีเสกรอบนึงนะครับผมเมื่อกี้เสกเยอะเกินไปนั่นเอง พวกเราแก้แล้ว โอเค จัดไปครับช้าทำการ give lucky block อีกครั้งหนึ่ง ชาญสารยาได้เลยครับ ได้เลย แต่ดีวาวเนี่ยจะได้หรือเปล่า อันนี้น่าสนใจ เอาว่ามาครับ เริ่ม spawn แล้วคุณดูครับ โอเค here we go อุ้ย lucky block secret lucky block นะครับผม จัดไปอันนี้เดี๋ยวค่อยเปิดกันแล้วกันนะคุณดูครับ เยอะมาก เยอะมากรอบแรกเขา spawn หนึ่งหมื่นลูกแล้วครับผมทีเดียวเลย มันก็เลยระเบิดนะครับผมเซิร์ฟที่เขาว่างั้นนะครับผมอุ้ยเก็บเก็บครับโอ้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 เอาลาเซอร์ไพรส์จัดไปเดี๋ยวเรามาทำการนั่งเก็บแป๊บนะครับผมนี่ครับ We add lucky box every single lady lady อ่าโอเคเดี๋ยวเราเก็บก่อนอุ้ยเยอะมากครับนี้เยอะมากอ่าที่เราเก็บมาจะเป็น secret เอ้ย secret lucky box นะครับผมเขาว่าเหมือนว่าจะมี celestial ด้วยนะคุณดูฮะมี celestial lucky box ด้วยก็แปลว่าอ่ากล่องของเราก็เป็นกล่อง secret กับกล่อง lucky box เลยอย่างงี้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะอันนี้เดี๋ยวค่อยลองเปิดดูแล้วกันนะครับผมอ่านี่ครับ celestial lucky box ครับโอเคงั้นแปลว่าเอ่อกล่อง celestial ก็น่าจะเปิดได้แค่ celestial นะครับผมแล้ว divine ล่ะมี divine หรือเปล่า <laughs> มีกล่อง divine ไหมไม่ค่อยอยากโลภแต่มีหรือเปล่าเก็บก่อนรัวๆครับผมเอาราชาเอามังกี้ครูเย็ดใช่แล้วล่ะ divine จะอยู่ในเอ่อ lucky box secret นะเอ้ยเอ่อแอดมิน lucky box นะครับผมโอเคครับแปลว่าที่ดีวายแจกก็คือก็ต้องวัดดวงดีไม่ได้อ่าทำการแจกภายในวันนี้นะครับผมอยู่ในแอดมิน lucky box อันนี้ไม่ใช่ด้วยอ่าเขาบอกว่า divine นั้นจะอยู่ในเอ่อแอดมินอบิวรอบนี้เท่านั้นนะครับผมคุณดูครับเปิดได้แค่กล่องแอดมิน lucky box นะครับผมห้ามบอกใครนะโอ้แปลว่าเขาเพิ่ม rate ให้เฉพาะเออช่วงเวลานี้นะครับผมแอดมิน lucky box มาละอันนี้กล่องกากครับเราต้องหาสีฟ้าแอดมินก็คือสีฟ้านะครับผมไปครับแล้วเรามาทำการเปิดต้องเปิดภายในเออชั่วโมงนี้ด้วยนะนั่นเองฮะอ่าเอาละขอเปิดแป๊บเผื่อได้ ดี วาย คือกล่องนี้ครับเปิดแป๊บครับมาไหมมาไหมมาไหมโหได้บ้านมาครับเอาล่ะที่สองครับ ดี วาย จะมาหรือเปล่า ดี วาย ไม่มาครับโอ้โหนี่เพิ่มดวงจริงไหมนี่เพิ่มดวงจริงไหมนี่จะบ้าอ่าเขาเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ในกล่องแอดมินนะครับผมอ่ะประมาณนั้นก็คือกล่องที่เป็นอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับผมโอกาสอุ้ยเห็นช้างเมื่อกี้อู้เห็นช้างแบบไอ้บ้าเอ้ยมันจะไม่มาจริงเหรอวะนึกว่าแจกดีวายแบบว่าเออ secret event ลับอะไรเงี้ยครับคุณดูไม่ใช่ครับ <laughs> ต้องแจกแบบนี้ครับคุณดูโอ้แย่มากแต่ไม่เป็นไรครับคุณดูอย่างน้อยก็อย่างน้อยก็คุ้มอยู่ครับผมคุณดูครับกล่องนี้ก็เป็นกล่อง celestial ใช่ไหมก็ได้ตัว celestial หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมทุกตัวเลยเองฮะประมาณนั้นอ่าแบบนี้เองครับผมงานโซนสีแดงก็กล่อง secret ปกติแหละทั่วไปนะก็คิดว่ามันก็ไม่ค่อยดีหรอกครับผมกล่อง secret เนี่ยคุณดูครับเพราะว่าเกมนี้ celestial มันอ่าดีกว่าเองครับผมประมาณนั้นประมาณนั้นอ่ะก็นึกว่าจะอัปเดตอะไรวะคุณดูครับแต่มันก็มีของใหม่แหละคุณดูก็เป็นเออไอสองหีบใหม่นี้นะครับผมคุณดูแล้วก็เดี๋ยวเจออีกอันหนึ่งครับผมสวยครับเอาล่ะดูซิจะมาไหมฮึบมาไหม อุ้ยช้างมาแวบๆนะครับผมมันมาแค่แวบๆแย่มากเอาละเราต้องหาเพิ่มครับอยู่นี่ครับเก็บเลยแล้วค่อยเปิดนะครับผมคุณดูครับต้องรีบเปิด ไปเดี๋ยวหาอุ้ยเสียเชียวตรงนั้นนะครับผมโอ้ อาคูใต้และจงจำไว้ว่าแอดมิน Lucky Block นั้นมีดีวาย มีอะไรวะยังเปิดไม่ได้เลย Celestial Lucky Block จะได้ Celestial ทุกตัวไม่มีเพิ่มดีวายในกล่อง Celestial บ้างเหรอวะคนดูนะ ไม่เพิ่มบ้างเหรอวะจำมาไว้โอเคครับจำจำจำครับ compact ผมจำแล้วครับ ผมจำแล้วครับมาครับเราดูได้หรือเปล่าอันนี้อึ๊บโอเคสลับกล่องแรก ดีวายมาไหม ช้างตอเบอรี่โอ้โหไม่มาครับ อึ๊บมา ดีวาย มาไหมเห็นแต่ช้างมานิดหน่อยไม่หมุนเจอ ไม่หมุนเจอช้างและคนมาดวงสวยจัด มาอันนี้ มาไหม ดูกันครับผม ดูกันครับ โอ้โหแย่มากกูนึกว่าจะได้ดีวายวันนี้คุ้มไหมว่าการไม่แน่นอน เจ็ดเจ็ดโมงเช้าเนี่ยครับผมผมจะว่าจะพักผ่อนแต่ว่าก็ต้องมาทำคลิปก่อนแล้วก็ ลงตอนเย็นแล้วกันนะครับผมคุณดูครับลงต่อไม่ไหววะต้องพักผ่อนก่อนนะคุณดูครับน่าจะลงตอนสี่ห้าโมง มันจะไม่ได้จริงเหรอวะ มันจะไม่มาจริงเหรอวะ โอ้โห ใครไม่จะโชคดีได้กูไม่ได้คนนึงแหละครับผมคุณดูครับเหมือนว่าตอนนี้อ่าจะจบแล้วนะครับผมเขาจะไปละเจ้า คอมเพล็กนะครับผมเราก็ใกล้จะได้ไปนอนแล้วครับคุณดูครับดีใจกับผมหน่อยผมไม่ได้ไปนอนแล้วครับเอาล่ะทุกคนขอบคุณมากที่มาเล่นเจอกันวันเสาร์นะโอ้โห วันนี้นะครับผมดูอบิวยี่สิบอบิวครึ่งชั่วโมงแก้เซิร์ฟ bug ไปประมาณสิบห้านาทีนะครับผมเพื่ออะไรก็ไม่รู้ครับไปบ๊ายบายครับสำหรับทีนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย